นี่แหละให้ไปซื้อนี่
อ่ะ
ขอบคุณมากเลย
วันนี้คุยบอกซานี่ไม่ต้อง เรื่องมากไปเลย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย
ส่งไปเลย ส่งไลน์นี่
นี่ครับ
ยอดเลย
สวัสดีไปทาง
พลอยด้วยกันเนาะ
ครับ
ชาติเจริญทรัพย์นะครับผม
พลอยคุยกันทุกวัน
ครับ
พลอยข้างบนอ่ะ
นะพี่น้องนะ
เห็นไปถ่ายทำไอ้รถอะไรนะไอ้
เดี๋ยวดู
รถตีดิน อยู่ที่อะไรอยู่ที่
เบื้องสูงคุยกันหน่อยครับ
อยุธยา
อยุธยานะผมดูผมติดตามอยู่
ครับ ผมถ่ายทุกค่ายเลย
เหรอ
ถ่ายรถทุกค่าย
อ๋อ
เครื่องจักรขายหมดอ่ะไอ้นี่ก็
เหรอ
นายกเนาะนายกโลเนาะ
นายกโหลครับใช่ใช่นายกโหล
ที่ จัดเสร็จแล้ว
ใช่
อ่ะ
ที่
ครับมา ยินดีกับเสี่ยสันครับเจอเสี่ยสันเซอร์ไพรส์ครับพี่น้อง โอ้แย่เลยครับ โทรบอกเราว่าจะเอาซันนี่ครับจะเอาซันนี่135มาครับพอผมมาถึงบ้านเนาะเฮ้ย ทำไมมันเป็น140ผมเลยงงครับผมคิดว่าผมมาผิดบ้านครับที่ไหนได้โอ้เซอร์ไพรส์ครับ แย่เลยครับพี่น้องแย่เลยแบบนี้นี่ ไม่ไหวครับไม่ไหว เดี๋ยวมาดูกันครับ แต่เช้าเลยครับวันนี้มาแต่เช้าเลยครับโอ้ สวยจัดครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ทำไงจะมีวาสนาได้ใช้กับเขาในพี่น้องเอ้ยผมนี่ไม่มีวาสนาแล้วครับ ใช้แต่รถเก่าแล้วครับ อู้แต่โซ่มัน โซ่แก้มมันเตี้ยดี โซ่แก้มเตี้ย ป๊าด เงากิบๆเลยพี่น้อง สุดจัดครับ สวยงามอู้ อย่างชอบเลยครับ ป๊าด งามแห้งมา สวยงามครับสวยงาม โอ้ ทีแรกผม ว่าจะมา ดูซานี่เต็มๆตัวเลยครับมาดูของใหม่ครับแม้ที่ไหนได้โดนหลอกครับพี่น้อง เสียสันนี่ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเชื่อใจไม่ได้ครับนี่เชื่อใจไม่ได้เลยพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียวครับ อย่างชอบเลยครับ โอ้ ยินดีกับ ทีมงานภูสิทธิ์มิวสิกออนทัวร์ด้วยนะครับผม รถแห่ก็อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน ก็เดี๋ยวเตรียมการครับเดี๋ยวลง รถใหม่ครับของใหม่อะไรก็ดีครับพี่น้องโอ้ สวยจัดครับ สีนี่เลี่ยมเลยครับ ป๊าด ช่วยตกใจหมดเลยอ่ะ อู้ เอาได้เวลาทำการแสดงครับตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วพี่น้องนะ6 โมงเช้าครับพี่น้อง สุดจัดเลยครับนี่เสี่ยสันบอกว่า สาเหตุที่ว่าเปลี่ยนเป็น140นี่คือ สถานีเรื่องมากครับเรื่องมากแล้วก็ เอกสารยุ่งยากครับ ก็เลย เสียงานที่รับไว้ไปหลายเจ้าแล้วเสี่ยสันบอกเสียเวลาเลยครับเพราะว่าจองมาตั้งนานครับ ก็เลยตัดสินใจไปคุยกับ โกเบครับ โกเบคุย3 วันครับพี่น้องเสี่ยสันบอกคุยวันแรกวันที่2ส่งเอกสารแล้วก็วันที่3รับรถเลยครับนี่ เร็วมากครับ3 วันใช่ไหม3 วันรับรถเลยใช่ไหม
2 วัน
2 วันโอ้2 วันนะพี่น้อง นี่ครับคุย2 วันได้รับรถเลย สุดจัดครับพี่น้องโอ้ สวยงามครับสวยงาม ลงตรงนี้เหรอ อ๋อ กลับรถครับคนลากกำลังกลับรถครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น รถแห่ของเขาครับนี่โอ้ อยากจ้างไปที่บ้านเด้ จ้างไปเปิดฟังได้ไหมสัก3-4 เพลงบื้อ อู้สวยงามครับ อย่างชอบเลยครับเนี่ย นี่ครับคนลากรถครับ รถดำ เอารถดำเหลือคันเดียวบ่ อีกคันหนึ่งไปไหน นี่ครับซื้อรถมานี่ไม่วิ่งครับจอดไว้ครับพี่น้องดูอ่ะ แกนี่โอ้ สุดจัดครับ เป็นคนลากรถจริงๆครับ อ้าวเบิร์นยางครับเบิร์นยางพี่น้องเบิร์นยางเบิร์นยางด้วย มีเบิร์นยางครับ อู้ ดูเลี้ยวอ่ะ ปาดเลี้ยวงี้เลยนะ ปาด อู้ สุดยอดครับ หนาวมากครับพี่น้อง
เอาแค่ชิดซ้ายเลยบอกชิดซ้ายนั่นเลยตอน รถแจ้งโจรตลอด
ก็ขยับเขยื้อนครับ โชว์ความสวยงามก่อนสักหน่อย ก่อนลงนะพี่น้อง ก่อนลง เดี๋ยวรอลงครับพี่น้อง รอเขาลงก่อน เดี๋ยวเราจะมาจอดตรงนี้นะครับ จอดตรงนี้ก็แจ๋วเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ อีกรอบหนึ่งครับ กำลังเก็บโซ่ครับ พอเก็บโซ่เสร็จก็จะลงเลยนะครับพี่น้อง ผมตื่นมาแต่เช้าเลยครับ กะว่าจะมาชมซันนี่นะพี่น้อง โอ้ย ที่ไหนได้ มาชมซูเปอร์ XM ครับพี่น้อง ซูเปอร์ XM SK 180 เอ้ย 140 เงา LC นะพี่น้องนะ โอ้ แต่มันสวยจริงๆ ครับ ผมนี่อย่างชอบครับ นี่ครับ เดี๋ยวพอลงเสร็จปุ๊บ หนังก็จะกินเวลาไป 3 ชั่วโมงนะพี่น้องนะ <laughs> สุดจัดครับ สุดจัด อู้ อันนั้นช่องไหนครับเนี่ย ช่องจอมเหรอ <laughs> ว้า ของแท้เลยอะ โอ้ ผ่านมามาเจอช่องถ่ายทำของช่องคลอดครับพี่น้อง <laughs> สงสัยเมื่อคืนถ่ายทำยังไม่เสร็จเนาะ ตอนเช้ามาถ่ายต่ออีก เอา ตอนนี้กำลังเอาหางลงครับ เอา เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ